สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณสุบันธนปัตย์นะคะ ประธานกลุ่มส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อ แปลงใหญ่อำเภอนาหมื่นค่ะ อยากจะสอบถามค่ะ ความเป็นมาในการเลี้ยงโคเนื้อค่ะ
ครับสำหรับการเลี้ยงโคเนื้อของผมนะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับมีแนวคิดที่อยากจะเลี้ยงโคเนื้อเพราะว่าเห็นว่าราคาตามท้องตลาดโคเนื้อมันราคาดีเลี้ยงง่ายสำหรับการการเลี้ยงผมเริ่มต้นครั้งแรกก็เลี้ยงประมาณ สองสาม ตัวครับวัววัวแม่พันธุ์ ค่อยขยับขยายศึกษาองค์ความรู้มาเรื่อยๆก็เริ่มขยับการเลี้ยงมาต้นน้ำคือวัวแม่พันธุ์ ขยับมาเป็นเลี้ยงโคขุนครับกลายเป็นโคขุนอ่า โคขุนที่จะส่งที่สหกรณ์ดอกคำใต้นะครับ ก็ขยับเรื่อยๆมาผมตอนนี้ผมเลี้ยงวัวมีสองประเภทคือวัวแม่พันธุ์ กับวัวขุน ทีแรกเป็นวัวขุนที่ไขมันแทรกตอนนี้เราดูสถานการณ์การปรับเปลี่ยนแนวคิดในการเลี้ยงสำหรับโคขุนไขมันแทรกทางตลาดหรือความรู้เราไม่ค่อยพร้อมในการเลี้ยงมาเป็นวิธีการเลี้ยงใหม่ก็คือเลี้ยงแบบ โคโคขุนไขมันไม่แทรกเลี้ยงแบบธรรมดาให้มันโตไวแล้วก็ขายส่งตลาดพ่อค้าคนกลางไปนะครับสำหรับแนวคิดในการเลี้ยงวัว
ค่ะ แล้วสำหรับวิธีการเลี้ยงแล้วก็วิธีการจัดการโคเนื้อล่ะคะ
ตอนนี้วิธีการจัดการเลี้ยงผมคือเลี้ยงในใน ยืนลงนะครับเลี้ยงโดยวิธียืนลงคือวัวแม่พันธุ์แบบยืนลงแล้วก็โคขุนแบบยืนลงเราเลี้ยงแบบไม่ปล่อยนะครับเนาะเราหาเสบียงอาหารมาให้วัวกินนะครับเรามีเลี้ยงแบบอาหารหยาบอาหารข้นแล้วก็อาหารตามธรรมชาติที่หามาได้ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น หญ้าที่เราทำแปลงหญ้าไว้คือประเภทหญ้าเนเปียหญ้าลูซี่พวกนี้ครับเราก็ไปตัดมาให้วัวกินยืนลงแล้วเรามีอาหารหยาบเป็นบางครั้งมีลำมีผสมมี อะไรหลายอย่างที่ตามสูตรที่เราเราคิดแบบพื้นพื้นบ้านนะครับเราก็มาผสมให้วัวกินในการยืนลงในการจัดการนะครับ
ค่ะ แล้วสำหรับ โคที่เราเลี้ยงเนี้ยค่ะ เรามีการบูรณาการหรือว่ามีหน่วยงานอะไรเข้ามาช่วยเหลือบ้างไหมคะ
ตอนนี้สำหรับการเลี้ยงโคเนื้อของผมก็ได้ทำงานร่วมกับหลายหน่วยงานครับคืออย่างเช่นหน่วยงานของจุฬาลงกรณ์วิทยาลัยที่มาทำการเหนี่ยวนำให้ในการเหนี่ยวนำเสร็จก็มีการผสมเทียมให้โดยปศุสัตว์อำเภอก็มาช่วยเหลือในการผสมเทียมเพราะเราต้องการ ลูกลูกวัวที่ได้เป็นพันธุ์ดีครับเราเราเลี้ยงบิดยืนลงอยู่แล้วเราก็เอาแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์ที่ดีจากกรมปศุสัตว์มาสมเพราะมีการบริการที่ฟรีอยู่แล้วเราไม่ต้องเสียสตังค์เราก็ได้ลูกวัวที่ดีเป็นขยายพันธุ์ในต่อไปนะครับ
แล้วส่วนเรื่องการตลาดล่ะคะ
การตลาดตอนนี้โดยหลักของผมผมเลี้ยงแบบวัววัวขุนแบบไขมันไม่แทรกเราก็ส่งที่ ตลาดพ่อค้าคนกลางตอนนี้ก็มีการรวมแนวคิดเราจะขยายเครือข่ายที่เราต้องมีเครือข่ายโคตอนนี้เรามีวงประชุมในการที่จะขยายโคพ่อค้าตรงไหนที่เราจะพอจะหาได้เราตอนตอนนี้เราเริ่มจะมีเครือข่ายในการตลาดส่งละนะครับที่ทางอำเภอสันติสุขบ้างแม่จริมบ้างนะครับเราจะพยายามเชื่อมเครือข่ายกันนะครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะเอ่อคุณสุบรรณอยากจะมีปัญหาหรือว่าข้อแนะนำ
ครับสำหรับการการเลี้ยงโคนะครับตอนนี้ องค์ความรู้ของเราในการเลี้ยงตอนนี้เรารับความรู้มาจากหลายหน่วยงานที่มามาพยายามจะมาช่วยมาดูแลเราอย่างเช่นของปศุสัตว์ของจุฬาลงกรณ์วิทยาลัยราชมงคลน่านครับที่มาให้ความรู้เราเรื่องของอาหารบ้างสูตรการเลี้ยงบ้างวิธีการเลี้ยงต่างๆเนี่ย ตอนนี้เริ่มเริ่มจะเข้ามาแต่ที่เราประสบปัญหาตอนนี้คือเวลาเราเลี้ยงไปแล้วเวลาเราผลิตออกมาเนี่ย ปัญหาหลักๆคือตลาดเนาะที่ที่ตอนนี้มันมันมีนะครับตลาดที่มีพ่อค้าคนกลางมีตลาดแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเจนเรื่องของราคานะครับอย่างเช่นตอนนี้เราเราขายโดยที่เราไม่ได้ขายแบบชั่งน้ำหนักขายเราขายแบบตาชั่งอยู่ปัญหาของเราคือตอนนี้อยากให้มีหน่วยงานที่มาคอย support เราเรื่องของ center ในการรวบรวมวัวจังหวัดน่านเนี่ยว่าจะมีศูนย์ center สักจุดไหมที่เราจะแต่ละอำเภอเอาวัวไปส่งตรงศูนย์จุดกลางแล้วก็มีการกำหนดราคามีประสานพ่อค้าคนกลางมาอย่างเช่นเราจะส่งจีนส่งมาเลอะไรเนี่ยให้จังหวัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมวัวเกษตรกรจะได้ป้อนวัวไปให้ที่จังหวัด